ปลาช่อน หอยอะไรอย่างเงี้ย พูดแต่อย่างนี้เลย เออน้องไอซ์บอกว่าคุณรักไอซ์สามสิบห้านะคะ น้องไอซ์บอกว่าพี่ตุ๊กเหลือสี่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  Deal like then yes thank you Dean thank you เออพี่เมย์บอกว่า <coughs> ตุ๊กช่องตุ๊กมี channel ไหม ไม่มีจ้ะพี่เมย์มีแต่ตุ๊กโปรตุเกสค่ะ ต้องต้องใส่ channel ไหม ตุ๊กมีช่องตุ๊กแก Channel ค่ะ ตุ๊กแก Channel ตุ๊กแก Channel ก็ช่องนี้ค่ะ อันนี้ตุ๊กแก Channel ค่ะ มันไม่ขึ้นนะ ของลูกของลูก ของลูกเพราะลูกแค่สิบสองปี อ๋อ อืม ไม่มีพี่เมย์มีแต่ตุ๊กโปรตุเกสแค่นั้นเอง How are you sis? I'm fine and you? I'm fine I'm fine Thank you for coming my channel. Thank you okay Thank you Thank you เออน้องไอ้บอกว่า love เก้าสิบเจ็ดแล้วพี่ตุ๊ก โอ้ยได้ไหมอ่ะห้าชั่วโมงสี่สิบสองนาทีแล้วค่ะ อุ้ยได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วน้องไอซ์พี่ตุ๊กคิดว่าจะไม่ถึงสี่สิบด้วยซ้ำไปอ่ะ มันมันได้เกินสี่สิบอ่ะมันมันสุดยอดมากๆแล้วอ่ะ เออคุณแม่หมีบอกว่าหัวใจเออคุณแม่หมีบอกว่าเอาปูไปสามตัว คุณแม่หมีบอกว่าเอาตัวการ์ตูนไปสามตัว น้องไอซ์บอกว่าเหลืออีกสามคนเองพี่ตุ๊ก มันหาไม่ได้แล้วน้องไอซ์มันมันจนปัญญาจริงๆ ได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว คุณดิวบอกว่าหัวใจหัวใจ thank you ดิว thank you one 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 heart thank you คุณดิวบอกว่าสวัสดีครับอ้าวลืม เอ่อ give heart คุณสิริวัลบอกว่าพยายามเปิดอยู่ แต่มันเปิดไม่ได้ iPad ลูก เอ่อหาไม่เจอช่องตุ๊ก ช่องตุ๊กมัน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 ต้องขึ้นอยู่ไอ้ตรงเนี้ย พี่เมย์เดี๋ยว เดี๋ยวตุ๊กให้พี่เมย์ดูด้วยพี่เมย์ของตุ๊กมันต้องเขียนแบบนี้นะพี่เมย์ เห็นไหมเนาะ เอาเดี๋ยวก่อน ทำไมให้ดูยากจังเลยอ่ะ ช่องตุ๊กมันมันขึ้นแบบเนี้ยพี่เมย์แอด แอดมินตราสีสุขา อะไร น้องไอซ์บอกว่าร้อย love แล้วค่ะพี่ตุ๊ก ไม่ต้องแล้วครบร้อยแล้วน้องจัดการเลย โอ้ย โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยตุ๊กต้องลงไลฟ์ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกินหกชั่วโมงแล้วค่ะ ขอบคุณจ้าขอบคุณสิบสามท่านขอบคุณมากๆค่ะ เย้เจ๊เจ๊ พี่เมย์ขอบคุณน้องไอซ์ดิลเอ่อแล้วก็ หมู่บ้านเจแปนขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณพี่วิรัตขอบคุณพี่ยศขอบคุณเอ่อน้องตะวันขอบคุณน้องไอซ์ขอบคุณพี่เมย์ขอบคุณทุกๆคนที่ทุกที่ทุก ที่ทุกลืมชื่อแล้วก็พี่หนวดสุดที่รักของตุ๊กขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเย้ ขอบคุณคุณเคเคขอบคุณคุณรักเขาคุณขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกคนค่ะบ๊ายบายลงแล้วค่ะลงแล้ว